พี่น้องที่เคารพครับ มัวแต่อ่านข่าวทักษิณชินวัตรเลยเพลินไปหน่อย วันนี้ ต้องสื่อสารกันหลายประเด็น รวมทั้งประเด็นล่าสุดที่ ทักษิณชินวัตรก็ยัง ออกมาพร่ำอยู่สม่ำเสมอ วันนี้เราเดินทางไป สภากันอีกรอบหนึ่ง ในหลายๆรอบ วาระที่เราเดินทางไป วันนี้พูดเรื่องนิรโทษกรรม แต่ผมอยากเน้นหนักเรื่องหนึ่ง นะครับประเด็น112เพื่อสื่อสารไปยังพรรคประชาชนกันหน่อย พรรคพวกที่อยู่พรรคประชาชนหลายท่านหลายคนวันนี้เห็นอภิปรายในสภา ด้วยความหมั่นไส้พี่น้องครับ พูดง่ายๆคือรู้จักกันมาตั้งแต่ทำกิจกรรมนักศึกษา จนทุกวันนี้ก็ยัง รู้ว่าคิดอะไรแบบไหนกันยังไงกันอยู่ ประเด็นก็คือว่า ความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 เป็นความผิดโดยตรงต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ เป็นความผิดที่อยู่ในหมวดของความมั่นคงแห่งรัฐ ถ้าเราไปดึงมานิรโทษกรรมตามคำอธิบายของนักการเมืองบางกลุ่ม โดยบอกว่านี่คือความเห็นต่างทางการเมืองนี่คือความ คิดเห็นที่แตกต่างทางการเมือง แล้วก็ยุยงให้คนรุ่นใหม่ ปฏิบัติการจบที่รุ่นเรา แล้วก็ติดคุกที่รุ่นเราแต่พวกมันไม่ยอมติดคุกด้วยเนี่ย ไปรณรงค์จบที่รุ่นเรา แล้วมีปฏิบัติการ ที่แยกดินแดงกันหลายครั้ง ผมนี่คิดถึงภาพตอนที่คนรุ่นใหม่ปะทะตำรวจที่แยกดินแดงแล้วคิดถึงบรรยากาศของนโยบายพรรคก้าวไกลบอกว่า ไม่ต้องเกณฑ์ทหารแล้วไม่มีสงครามแล้ว ถ้าเราเอาผู้กล้าดินแดงตอนนั้นน่ะ ไปประจำชายแดนตอนนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไง ความหมายว่าถ้า พี่น้องครับถ้าเราไปยินยอมเรื่อง112ที่เราค้านกันมาเนี่ย มันไม่ใช่แค่นิรโทษกรรม หลายท่านจะไปหลงประเด็นว่าให้โอกาสคนรุ่นใหม่ ให้โอกาสคนรุ่นใหม่เขาได้กลับตัวกลับใจ โดยคิดว่านี่คือความเห็นต่างทางการเมืองแล้วเราต้องไปนิรโทษกรรมให้ ถ้าเราคิดเช่นนั้นเนี่ย เราตกเป็นบันไดของเขาทันที นี่คือการดึงลงมาสู่บันไดขั้นที่หนึ่ง ความหมายที่ผมอธิบายก็คือว่า ถ้าเราไปยอมรับว่าความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 เป็นความผิดทางการเมือง นั่นแสดงว่าเรายอมรับอำนาจของสถาบันพระมหากษัตริย์อยู่ในข่ายของอำนาจทางการเมืองที่จะวิพากษ์วิจารณ์เหมือนนักการเมืองก็ได้ เหมือนพรรคการเมืองก็ได้ ดังนั้นถ้าเป็นเช่นนี้ พี่น้องครับถ้านิรโทษกรรมให้ เส้นวาทกรรมที่บอกว่าอำนาจของสถาบันพระมหากษัตริย์คืออำนาจของทางการเมืองที่ใครจะนิรโทษกรรมให้ได้อนาคตใครจะนินทาหรือใครจะว่าร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์ก็ได้ใช่ไม่ใช่ ดังนั้นถ้าเราไปหลงกลวาทกรรมบอกว่า ความขัดแย้งทางการเมืองหนึ่งคือความขัดแย้งของมาตรา 112 เราต้องนิรโทษกรรมให้ ต้องให้โอกาสนิรโทษกรรมให้ ถ้าไปหลงกลบอกว่าต้องนิรโทษกรรม จากอำนาจที่เป็นอำนาจของสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นข้อวินิจฉัยส่วนพระองค์จะกลายเป็นอำนาจทางการเมืองทันที ดังนั้นเนี่ยอำนาจระหว่างสถาบันพระมหากษัตริย์กับอำนาจของสภาผู้แทนราษฎรคนละอำนาจกัน อำนาจในการวินิจฉัยว่าจะให้อภัยโทษ ให้กับบุคคลหรือคณะบุคคลเป็นอำนาจเฉพาะองค์เฉพาะพระองค์ใช่ไม่ใช่พี่น้องครับ เมื่อเป็นอำนาจวินิจฉัยของสถาบันถ้าสภาไปทำแทนใช้อำนาจคนละอำนาจกัน นะครับเมื่อดึงสถาบันลงมาสู่ความหมายว่าเป็นความขัดแย้งทางการเมือง โดยที่ผู้กระทำ ยังไม่ได้สำนึกผิด ยังไม่ยอมรับผิดอะไรเลย แล้วก็ อภัยโทษขออภัยนิรโทษกรรมให้ทั้งหมด ภายภาคหน้าเกิดอะไรขึ้น ภายภาคหน้าก็จะเกิดความขัดแย้งครั้งใหญ่ เกิดความขัดแย้ง เกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ครั้งใหญ่ เพราะคนเหล่านี้บางคนเขาไม่ได้หลาบจำไง เขาไม่คิดว่าเขาทำผิด อยู่ดีๆทำผิดตามอำเภอใจด้วยความชะล่าใจหรือความฮึกเหิมของแต่ละบุคคลก็แล้วแต่พอทำผิดเสร็จ ยังไม่ได้รับผิดยังไม่สำนึกผิดมีนักการเมืองกลุ่มหนึ่งไปนิรโทษกรรมให้เสียแล้ว ใช้อำนาจผิดปากผิดตัวหลงไปทางวาทกรรมดึงอำนาจพระมหากษัตริย์ ลงมาสู่อำนาจทางการเมืองทันที ดังนั้นโดยหลักการเราก็คือว่า มันเป็นส่วนของอำนาจคนละส่วนกัน มันเป็นส่วนอำนาจคนละส่วน ผู้ที่จะนิรโทษกรรมได้คุณต้องสำนึกผิดและรับผิดเสียก่อน คุณช่อพรรณิกา ช่อพรรณิกาของพรรคก้าวไกลในอดีตปัจจุบันเป็นพรรคก้าวหน้าขออภัยเป็นพรรคประชาชนหรือเป็นคณะก้าวหน้าเนี่ย มาอธิบายบอกว่าสมัยก่อน เมื่อปี 2527 3ทำไมเกิดกรณี 66/23 กรณีป๋าเปรม มีคำสั่งกรณี 66/23 ได้ 66/23 ก็คือว่าให้ผู้ที่เขาไปอยู่ในป่า ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องประชาชนนิสิตนักศึกษาที่เขาสู้กับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยกลับเข้าสู่เมืองโดยไม่มีความผิด ก็เป็นคำสั่งในการที่จะนิรโทษกรรมให้อย่างหนึ่งเป็นนิรโทษกรรมทางการเมือง 66/23 ได้รับคำชื่นชมเพราะสามารถสู้รบโดยไม่ใช้อาวุธได้ คือให้ผู้ที่อยู่ในป่ากลับตัวกลับใจกลับเข้าสู่เมือง มาเป็นผู้พัฒนาชาติไทยได้พี่อมรรัตนานนท์เนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้นพี่ติ๊กมารีรัตน์แก้วกาพี่สมบูรณ์ทองบุราณ นักสู้หลายท่านพี่ติ๊กมารีรัตน์แก้วกาก็อยู่ในนั้น นักสู้หลายท่านที่อยู่บนเวทีพวกเราเนี่ยออกจากป่าในกรณี 66/23 ช่อพรรณิกาก็ยกมาอธิบายบอกว่านี่เห็นไหม กรณี 66/23 ทำไมเกิดการยกโทษให้ได้ พี่น้องครับถ้าดูผิวเผินอาจจะใช่ แต่ 66/23 เนี่ย ใครที่ออกจากป่ามาเนี่ย เขาให้มาบันทึกข้อตกลงหรือว่า MOU ร่วมกันนะ มาทำบันทึกข้อตกลงร่วมกับรัฐหนึ่งคือรับผิด สองคือ จะไม่กระทำผิดอีกแล้ว สามจะกลับตัวกลับใจเป็นผู้พัฒนาชาติไทย ดังนั้นนี่ 66/23 มันมีเนื้อในของมันอยู่ ช่อพรรณิกายกมาเฉยๆไม่ได้แต่ยกแค่ 66/23 แล้วมาอธิบายบอกว่าวันนี้ต้องนิรโทษให้กับคนที่มีความคิดมีความผิดตามมาตรา 112 โดยยกโมเดล 66/23 ไม่ได้ ถ้าจะยกโมเดล 66/23 คุณช่อพรรณิกาธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจหรือแม้แต่พรรคประชาชนเอาแบบนี้ไหม คุณก็ไปเอาคนที่ทำผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ทั้งหมดเนี่ยให้พรรคประชาชนเป็นเจ้าภาพ เอามาทำข้อตกลงร่วมกัน หนึ่งคือยอมรับผิดก่อน เราให้โอกาสเต็มที่หมายถึงว่าสังคมให้โอกาสในการที่กลับตัวกลับใจแต่หนึ่งคุณต้องยอมรับผิดกันเสียก่อน กล้าที่จะเขียนยอมรับผิดไหม สอง สำนึกในความผิดของตนเอง สามจะไม่กระทำผิดซ้ำ กล้าไหมล่ะ ก็คล้ายๆโมเดล 66/23 ที่ช่อพรรณิกาชอบอ้างที่หลายท่านชอบอ้างที่นักกฎหมายบางคนชอบอ้าง ยกโมเดลบอกว่าทำไมไม่นิรโทษกรรมให้ บุคคลที่มีความผิดมาตรา 112 เหมือน 66/23 พี่น้องครับอย่างที่ผมอธิบายไปหนึ่งคืออำนาจก็แตกต่างกันแล้ว เป็นอำนาจของพระมหากษัตริย์กับอำนาจของสภาผู้แทนราษฎรการใช้อำนาจแตกต่างกัน2โมเดล 66/23 ก็อย่างที่ผมเรียน1คุณต้องรับผิดสำนึกผิดและไม่กระทำผิดต่อไปอีก เมื่อสำนึกผิดไม่กระทำผิดและ ยอมรับผิดแล้ว ก็ถวายขออภัยโทษ จึงเป็นอำนาจของพระองค์ท่านโดยตรง แต่อยู่ดีๆคุณอยู่เป็นอำนาจของสภาผู้แทนราษฎรนะ อยู่ดีๆจะไปตัดสินแทนพระองค์ท่านได้อย่างไร อย่าลืมว่าความผิดมาตรา 112 เป็นความผิดต่อสถาบันพระมหากษัตริย์โดยตรง ก็เหมือนใครมาดูหมิ่นดูแคลนบิดามารดาของเราเนี่ยเราไปให้อภัยแทนได้ไหม เราก็ต้องถามบิดามารดาของเราถามพ่อถามแม่ของเราว่าจะให้อภัยคนนี้ไหม ดังนั้นไม่ใช่อำนาจของลูกเป็นอำนาจของพ่อเป็นอำนาจของแม่ดังนั้นผมถึงบอกว่ามันคนละอำนาจกันมันเป็นความผิดโดยตรงต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ผมเชื่อว่าพระมหากษัตริย์ทรงมีพระเมตตาอยู่แล้วพี่น้องครับเพียงแต่ว่าคุณต้องกล้ารับผิดไง คุณต้องกล้าสำนึกผิดด้วย แล้วคุณต้องกล้ายอมรับว่าคุณจะไม่กระทำผิดซ้ำ เมื่อคุณทำสามอย่างครบเนี่ย ทุกโอกาสเปิดขึ้นถนนจะเปิดกว้าง แต่เนื่องจากคุณไม่กล้าแม้จะรับว่าคุณทำผิด ใครจะไปให้โอกาสคุณล่ะ คุณยังไม่ยอมรับว่าคุณทำผิด พอคุณไม่ยอมรับคุณไปกลับไปยอมรับเป็นความเห็นทางการเมืองเป็นความแตกต่างทางการเมืองโดยเฉพาะอย่างยิ่ง พรรคการเมืองอย่างพรรคประชาชนไปอธิบายนี่คือความเห็นต่างทางการเมือง แต่พอย้อนกลับไปดูหลายคนในพรรคประชาชนเนี่ย ก็ติดคดี112เช่นเดียวกันเนี่ย พอนิรโทษกรรมมาไอ้สสหลายคนที่ติดคดี112ก็รอดไปด้วยใช่ไม่ใช่ แบบนี้เขาเรียกผลประโยชน์ทับซ้อนของนักการเมืองไหม ผมถามหน่อยนี่ ทำไมพี่น้องประชาชนฝั่งหนึ่งไม่โดนคดี112เลย ดังนั้นคุณออกกฎหมายมาเพื่อรองรับเฉพาะบุคคลไม่ได้นะ กฎหมายต้องรองรับ พี่น้องประชาชนทั้งประเทศ ต้องรองรับความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนทั้งประเทศแต่นี่เป็นความเดือดร้อนเฉพาะกลุ่มถ้าเป็นเฉพาะกลุ่ม คุณก็ทำอย่างที่โมเดล 66/23 ไหนๆชอบอ้างกันนักเนี่ยกล้าทำหรือเปล่า ให้พรรคประชาชนเป็นเจ้าภาพเลยก็ได้ กล้าไหม ใครยอมรับผิดมานี่ มาลงบันทึกไว้ยอมรับผิดสำนึกผิดแล้ว ดังนั้นนี่เรื่องนี้ไม่ใช่ไม่มีทางออกแต่ทางออกไม่ควรนิรโทษกรรมแบบสุดซอยแบบนี้ เพราะอนาคตเราไม่กล้ามีใครกล้าการันตี อยู่ดีๆยังไม่ยอมรับผิดเลย แต่ผลผิดโดยสภา เขาก็บอกว่าเฮ้ยนี่เป็นเกมการเมืองต่อไปพูดอะไรก็ได้เดี๋ยวก็ล้างผิดกันใหม่ เดี๋ยวก็ทำผิดกันใหม่ แบบนี้ก็ได้หรือครับพี่น้องครับ ศาลก็ยังกล้าไม่กล้าแม้แต่จะขึ้น ผมเห็นหลานของธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจแล้ว ทำไมเอาตัวรอดกว่าคนอื่นน่ะ พอทำผิดเสร็จขึ้นศาลยอมรับผิดเลยแล้วสำนึกผิดทันที นี่ไอ้คนไปยุเขาเนี่ยให้จบที่รุ่นเราคนเท่ากันเนี่ย แต่พอหลานตัวเองทำผิดเนี่ยไปยุให้สารภาพแล้วให้ศาลลดโทษให้ ดังนั้นเนี่ยโมเดลเรื่องนี้นี่ครับ มันมีทางออก ไม่ใช่ว่าจะตีตันเพียงแต่ว่าอย่าเอามายุ่งเกี่ยวกับการนิรโทษแบบเหมารวมเช่นนี้พวกเราไม่ยอมแน่ แล้วนี่ก็เป็นเส้นทางหนึ่งที่เราพูดกันมาตั้งแต่ หลายปีที่แล้วนะครับ ไม่ใช่เพิ่งพูดกัน พูดกันมาเมื่อหลายปีที่แล้วว่าถ้าเป็นเช่นนี้มันจะกลายเป็น ชนวนความขัดแย้งครั้งใหญ่ และเป็นชนวนความขัดแย้งครั้งใหม่มาก ผมเห็นสสเพื่อนผมในสภาวันนี้อภิปรายแล้วรู้สึกตกใจ อธิบายเป็นหลักเป็นฉากเลยถนนต้องเปิดกว้างต่อทุกคน ถนนต้องเปิดกว้างต่อคนรุ่นใหม่ถนนมันเปิดกว้างครับ ถนนประเทศไทยเปิดกว้างเสมอเพียงแต่พวกคุณไปดึงถนนให้มันแคบลงเองเท่านั้น แล้วอยู่ดีๆก็บอกว่าทุกคนต้องช่วยกันขยายถนน ไม่ได้หรอก คุณต้องกล้ารับผิดชอบว่าคุณทำลายถนนไปก่อน คุณเป็นคนทำลายเส้นทางของตัวเอง ต้องยอมรับชะตากรรมของตัวเองยอมรับผิดว่าคุณไปสร้างถนนให้มันผุพัง แล้วถนนที่ผุพังนั้นเกิดจากน้ำมือของคุณคุณพร้อมกับทุกคนที่จะทำถนนให้มันโตขึ้นให้มันใหญ่ขึ้น ไม่ใช่ให้ทุกคนให้โอกาสแล้วคุณไปทำถนนให้มันพังอีก แบบนี้ไม่ได้ คุณทำถนนพังคุณต้องกล้าขนหินขนปูนมาถมถนนให้มันดี คุณทำถนนให้เป็นหลุมเป็นบ่อคุณก็ต้องกล้าที่จะร่วมมือในการขนหินขนปูนมาทำถนนไม่ให้เป็นบ่อ แต่คุณกำลังเรียกร้องให้คนอื่นเอาหินเอาปูนมาถมให้คุณเดินอย่างเดียว ทั้งที่คุณไม่มีความรับผิดชอบเลย แบบนี้ประเทศมันไปไม่รอดนะครับ เป็นความเห็นแก่ตัวทางกฎหมายอย่างสิ้นเชิงเลย ดังนั้นถ้านิรโทษกรรม 1-2 เป็นเฉพาะ กลุ่มของตนเนี่ยเป็นพวกเห็นแก่ตัวทั้งสิ้น ไม่มีความกล้าในการรับผิดชอบทางสังคมทางกฎหมายเลย คิดแต่จะเอาตัวรอดเวลาตัวเองพูดกระทำผิดนะ ถ้าย้อนกลับไปดู ตอนกระทำผิดฮึกเหิมกันเหลือเกิน ให้มันจบที่รุ่นเรา คนเท่ากัน จบที่รุ่นเรา สุดท้ายคนรุ่นนี้ต้องออกมาสู้อีกอะ จบที่รุ่นไหนกันแน่เนี่ย ไอตอนพูดจบที่รุ่นเราเนี่ยเสียงใหญ่ แต่พอจะรับโทษ ไม่กล้าพูดไม่กระจบที่รุ่นเราทำไมไม่ติดคุกที่รุ่นเราบ้างอะ กล้าหรือเปล่าที่จะรับผิดของรุ่นตัวเอง ไอ้พวกให้ท้ายก็เหลือเกินนะ ให้ท้ายเพื่อหวังคะแนนเสียงทางการเมือง สรุปมีใครไปติดคุกกับ คนที่ทำผิดบ้างอะนักการเมืองหลายท่าน มีแต่ให้ท้ายให้ท้ายพอเหตุปะทะกัน มียิงกันที่ดินแดงเยาวชนรุ่นใหม่เผานู่นเผานี่บ้าง ออกมาเรียกร้องว่านี่คือการต่อสู้ตามกระบวนการเป็นการต่อสู้ที่สันติอหิงสา ผมไม่เคยเห็นการเผารถตำรวจหรือการเผาป้อมตำรวจเป็นการต่อสู้แบบอหิงสาเลยนะ มีนักวิชาการอยู่เชียงใหม่เป็นนักวิชาการด้านกฎหมายด้วยแต่ก่อนรู้จักกันดี เป็นนักวิชาการด้านกฎหมาย ปัจจุบันขอศาสตราจารย์ไปยังไม่ได้นี่พูดขนาดนี้ ถ้าวงการเขาก็รู้จักกันแล้วแหละ อยู่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ รอศาสตราจารย์อยู่แต่ยังไม่ได้ ออกมายุยงส่งเสริมให้ท้ายบอกการเผารถตำรวจการเผาป้อมตำรวจการปะทะกับตำรวจเป็นการต่อสู้แบบสันติตามกฎหมายเพราะยังไม่มีใครตายอ่ะ นี่พูดแบบนี้จริงๆอ่ะ ผมบอกว่าเฮ้ย ถ้าสันติอหิงสาด้วยการเผาป้อมตำรวจเผารถตำรวจแล้วบอกว่ายังไม่มีคนตายคือสันติอหิงสา แบบนี้ผิดหลักกฎหมายอย่างชัดเจนแล้ว หลักกฎหมายมันสูงใหญ่กว่านั้น หลักจริยธรรมมันสูงใหญ่กว่านั้นการอธิบายบอก ยังไม่มีคนตาย จึงเป็นสันติอหิงสาหรือคุณต้องการให้มีคนตายอ่ะ คุณอยู่หอคอยงาช้างอ่ะ ไม่ลงมาสู้ลงถนนเหมือนคนอื่นเขาคุณกลับยุให้คนอื่นตายเพื่อจะให้เกิด แบบสันติอหิงสาไม่สันติอหิงสาแบบนั้นใช่ไหม ดังนั้นไอ้พวกยุนี่ก็เหลือเกิน พอยุได้เสร็จปุ๊บตอนนี้มาบอกต้องนิรโทษกรรมให้ ไม่รับผิดชอบแม้กับการกระทำและไม่รับผิดชอบอย่างอื่น ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราคัดค้าน ไม่ใช่แค่คัดค้านธรรมนาแต่มันเป็นเรื่องหลักการทางอำนาจพี่น้องครับ ถ้าไปดึงลงมาเนี่ยมันจะกลายเป็นเรื่องที่ต้องทะเลาะกันทางการเมืองทันทีเป็นเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์ที่สามารถพูดได้ทางการเมือง ต่อไปนี้ถ้าดึงลงมาหลงวาทกรรมว่า นิรโทษกรรม112คือความผิดทางการเมือง ต่อไปหลายคนเนี่ยก็ ชะล่าใจฮึกเหิมใจวิพากษ์วิจารณ์หรืออาฆาตมาตร้ายกลายเป็นกัดเซาะบ่อนทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์ แบบตามใจชอบกันเลย ดังนั้น เรื่องนี้เป็นเรื่องหลักการที่เรายังไงก็ ถอยไม่ได้ นะครับไม่ให้เกิดนิรโทษกรรม แบบสุดซอย112ชัดเจนมาก ส่วนเรื่องทุจริตคอร์รัปชันไม่ต้องพูดถึงพี่น้องครับ อันนี้เป็นหลักการที่ค่อนข้างชัดแล้วก็ชัดแจ้ง ทุจริตคอร์รัปชันมันนิรโทษกรรมไม่ได้อยู่แล้ว ไม่ว่ากรณีใดๆนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อนิรโทษไปคนที่ได้รับผลประโยชน์ กลับกลายเป็นนักการเมืองกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่พูดอยู่ที่เนชั่นวันนี้ คนที่พูดผ่าทางตันประเทศไทย หาทางออกให้กลับประเทศไทย ที่เนชั่นวันนี้ ผมอยากเสนอเพื่อนพ้องน้องพี่ที่อยู่เนชั่น เพื่อนพ้องน้องพี่หลายท่านรู้จักกันโดยเฉพาะอย่างยิ่ง3 บก.แต่ก่อนสนิทกันนะ บอก3 บก.ไปหน่อยว่า ประเทศไทยจะพาทางตันได้เอาค่าทักษิณออกไปก็พอนะ ไอ้นี่มันเป็นสิ่งอุดตันของประเทศไทยอยู่ไง พี่น้องเห็นท่อน้ำไหม ถ้ามันมีสิ่งอุดตันน้ำมันก็ไม่ไหล ประเทศไทยเหมือนกัน ป่าทางตันประเทศไทยคือเอาก้อนโสโครกแบบทักษิณออกไปเท่านั้นแหละ ทุกอย่างราบรื่นทันที วันนี้ไปอธิบายเรื่องคลิปเสียง พี่น้องครับ สุดท้ายนี่ยกประโยชน์ให้ตัวเอง ให้ไล่ทหารกันอีก ไปอธิบายเรื่องคลิปเสียงที่ฮุนเซนอัดคลิปเสียงของแพทองธาร แล้วไปอธิบายตอนหนึ่งบอกว่า ไอ้ที่ถอนกำลังทหารเพราะทักษิณโทรไปเคลียร์กับฮุนเซน ทักษิณอธิบายบอกว่าเขาโทรไปหาฮุนเซน บอกว่าจะให้ทหารไทยถอยทหารแล้วให้ทหารฮุนเซนถอยไปโทรไปเคลียร์วันอาทิตย์ วันจันทร์ฮุนเซนสั่งให้ทหารกัมพูชาถอยออกไปแต่เผอิญทหารไทยไปปิดด่านก่อนทหารฮุนเซนเลยกลับมาสุดท้ายโทษทหารไทยอีก นิสัยไม่ต่างจากลูกพ่อกับลูกนิสัยเหมือนกันเลย คือไว้ใจไม่ได้ ลูกไปบอกว่าแม่ทัพภาคที่สองไม่ใช่ฝ่ายเรา พ่อพูดวันนี้บอกว่าไอ้ที่มันตึงเครียดเพราะทหารไทยไม่ยอมถอย เอ้าจะถอยไปทำไมมันอยู่ในดินแดนไทยนะใช่ไม่ใช่ จะถอยไปจุดไหนอีก แล้วไปบอกสถานการณ์มันจะลดความตึงเครียดอยู่แล้วกัมพูชาถอยแล้วผมโทรไปหาฮุนเซนหลายรอบว่าจะจัดการแล้วแต่ทหารไทยไม่ยอมถอยเอง คุณเอาอำนาจจากไหนไปสั่งทหารกัมพูชาได้ คุณเอาอำนาจจากไหนไปสั่งว่าคุณสั่งแล้วกัมพูชาถึงถอยทหารไปได้ แล้ววันนี้มาบอกขอร้อง ว่าประเทศไทยต้องรักสามัคคีกันมาก ประเทศไทยประชาชนสามัคคีกันดีครับ แต่เราไม่สามัคคีกับคนโกงชาติขายแผ่นดินเท่านั้นเอง แล้วมันก็ชัดว่าใครทำแบบนั้น ยังมาบอกมาอธิบายพี่น้องวันนี้นี่มีเรื่องที่ต้องด่าทักษิณเยอะมากนะ เรื่องดราม่าเยอะมากมาบอกว่าประเทศไทยมีแต่ดราม่า ถ้าเป็นหนังก็มีสคริปต์หนังดีๆแล้ว มีแต่พวก ต้องใช้สมองไปในทางสร้างสรรค์บ้าง อย่ามาทำลายกันเลย เมืองไทยเป็นเรื่องน้ำเน่า ต้องจริงใจกันหน่อย ถ้าเป็นหนังก็ทำสคริปต์ต่างชาติมาซื้อสคริปต์ไปทำหนังหลายเรื่องแล้ว มันมีสคริปต์เดียวที่ฮอลลีวูดเขาอยากสร้างคือ เรื่องความเน่าบริเวณชั้น14เท่านั้นแหละ ไอ้สคริปต์นี้นี่ขายดีเป็นแน่นอน แล้วก็เป็นเรื่องจริงไม่ใช้ stand-in ด้วยใช้แต่นอมินี เรื่องชั้น14ถ้าพี่น้องเคยดูหนังกันเยอะนี่ เขาจะบอกว่าเรื่องนี้ได้แรงบันดาลใจจากเรื่องจริงใช่ไหม หลายเรื่องก็บอกว่าเรื่องนี้สร้างจากเรื่องจริงเรื่องนี้ได้แรงบันดาลใจจากเรื่องจริง ไอ้เรื่องสยองของชั้น14นี่ก็ต้องเขียนเหมือนกันว่าเรื่องนี้สร้างจากเรื่องจริง เลวจริงและก็โกงจริงด้วย วันนี้พูดที่ เนชั่นอีกแล้วเนี่ยบก.ที่4เป็นหลายบก.เหลือเกิน พูดดีเข้าตัว ชั่วโยนให้คนอื่นทั้งสิ้น อยากสร้างความสามัคคี ด่าคนอื่นอย่างที่กิจ น้องกิจพูดเมื่อกี้ สุดท้ายก็วนมาบอกว่าไอ้พวกหน้าเดิมๆทะเลาะกันมา20 ปีไม่รู้พ่อผมกับพ่อมันเนี่ย มีปัญหาอะไรกันมาหรือเปล่า ขอพูดตามความตรงทักษิณชินวัตรกูไม่ได้มีปัญหากับพ่อมึงกูมีปัญหากับมึงอะ เพราะกูไม่รู้จักพ่อมึงอะ เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องความขัดแย้งของพ่อนะครับ มันเป็นความขัดแย้งของการคอร์รัปชันที่คุณกระทำอยู่คุณไม่เคารพกระบวนการยุติธรรม คุณทุจริตคอร์รัปชันแล้วคุณยอมรับผิดแล้วคุณก็มาโกงการติดคุกนี่มันเป็นเรื่องหลักการที่คนไทยทั้งประเทศเขาต้องยึดถือมั่น ดังนั้นเป็นความขัดแย้งเกี่ยวกับหลักการของประเทศ ไม่ต้องเอาพ่อมาอ้างนักเลงที่ไหนเขายกพ่อมาอ้างเรา ถ้านักเลงจริงเขาต้องยกตัวเองขึ้นมาอ้างใช่ไหม ไม่ใช่นักเลงกันยกพ่อขึ้นมาอ้าง ไม่แน่จริงนี่หว่า เหมือนด่าพ่อตัวเองอะ อยากจะนักเลงแต่ยกพ่อมาอ้างยกพ่อตัวเองยกพ่อคนอื่นมาอ้างแต่ตัวเองหดหัวอยู่ในกระดอง ไม่นักเลงจริง นะครับดังนั้นเนี่ย เปลี่ยนผ่านบก. 3 บก.พาทางตันของประเทศแล้วผมคิดว่า หลายท่านก็คิดเห็นเหมือนกันทางตันของประเทศคือระบอบชินวัตรทั้งนั้น เพราะอะไร ภูมิธรรมเวชยชัยเข้ามานั่งกระทรวงมหาดไทยได้ไม่ถึง1 อาทิตย์ ย้ายไปกี่คนแล้วอะ ย้ายสองอธิบดี ย้ายสองผู้ว่า บอกว่าไม่สนองนโยบายปราบยาเสพติดภูมิธรรมเข้ามากี่วันนะ ภูมิธรรมนั่ง รองนายกรัฐมนตรีที่ดูแลความมั่นคงมากี่ปีแล้วอะ ทำไมยาเสพติดคุณปราบเองไม่ได้ แต่พอมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยไม่ถึง2 อาทิตย์ ย้ายสองอธิบดีสายย้ายสองผู้ว่าโดยใช้เหตุผลไม่สนองตอบในการปราบยาเสพติด มันมีสองกรณีพี่น้องครับถ้าพี่น้องจำเรื่องคุณถวิลเปลี่ยนสีได้จำได้ไหม กรณีที่ยิ่งลักษณ์ชินวัตรย้ายคุณถวิลเปลี่ยนสีโดยอัตโนมัติโดยไม่มีความผิดสุดท้ายเป็นยังไง สุดท้ายยิ่งลักษณ์ชินวัตรก็ไม่มีแผ่นดินอยู่เพราะคุณย้ายข้าราชการที่เขาไม่มีความผิด สองก็คือว่า สงครามยาเสพติดมันเกิดขึ้น อีกรอบหนึ่ง แต่รอบนี้คนตายไม่ใช่ผู้ค้ายาเสพติด คนตายกลับเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ไง โดยอ้างสงครามยาเสพติดว่าข้าราชการอธิบดีสองท่านรวมทั้งผู้ว่าสองท่านไม่สนองตอบสงครามยาเสพติดเลยฆ่าตัดตอนอธิบดีเสียเลย เพราะอะไร เพราะไปมองว่าสองอธิบดีนั้นสองผู้ว่านั้นมีความใกล้ชิดของคนภูมิใจไทย คือจริงเท็จไม่รู้ครับเพียงแต่ว่านี่คือการใช้อำนาจทางการเมืองที่เข้ามาแทรกแซงมาฆ่าตัดตอนข้าราชการเขา แล้วคุณทำอย่างนี้มาโดยตลอดใครเห็นต่างจากพวกคุณคุณย้าย คุณเปลี่ยนมาโดยตลอด ตั้งแต่ทักษิณชินวัตรก็แทรกแซงกระบวนการยุติธรรมแทรกแซงองค์กรอิสระแทรกแซงไปทุกองค์กร มายิ่งลักษณ์ก็ย้ายคุณถวิลเปลี่ยนสีมารอบนี้แพทองธารย้ายสองอธิบดีภายใน1 อาทิตย์ ระบบราชการไม่ใช่เรื่องเล่งนะครับ คุณสร้างความอำเภอใจให้กับระบบอำนาจของคุณ เชื่อว่าอำนาจอยู่ได้ไม่นานแล้ว เมื่อวานสื่อมวลชนถามว่า คิดว่าภายในเดือนไหน จะเป็นเดือนที่ เช็คบิลระบอบชินวัตรรอบนี้ เราก็ประเมินไปเดือนสิงหาคมนู่นแต่พอดูสถานการณ์ที่ทักษิณพูดวันนี้ ต้องขอ อนุญาตลบคำพูดเก่าบอกว่า ไม่ใช่เดือนสิงหาจะเป็นเดือนเช็คบิลแต่นับจากนี้ไปทุกวันจะเป็นวันเช็คบิลระบอบชินวัตร ที่จริง ตั้งใจพูดหลายเรื่องนะ แต่เนื่องจากไม่ได้ขึ้นเวทีนานก็อาจจะลืมการปราศัยไปหน่อย <laughs> เดี๋ยวต้องขออนุญาตไปต่างจังหวัดอีกหลายวันนะพี่น้องครับ ที่จริงไม่ได้ไปเที่ยวนะก็ไปงานกิจกรรมนี่แหละครับเพราะมีเวทีต่างจังหวัดที่ต้องเดินทางไปตัวแทนของคณะรวมพลังแผ่นดินพวกเราก็จะไปประสานงานไปพูดในเวทีต่างจังหวัดกัน 2-3 วันก็จะวนกลับมาที่กรุงเทพอีกรอบหนึ่ง นะครับพรุ่งนี้ก็จะเริ่มเดินทางกันแล้วนะครับดังนั้น เวทีคปท.ยังอยู่เหมือนเดิมยังเป็นกองทัพหน้าอยู่เหมือนเดิม นี่ต้องปรบมือให้กับพวกเราที่เป็นกองทัพหน้า จนสามารถ ต้องถือว่าเป็นผลงานก็ได้นะ คาสิโนอย่างน้อยก็เป็นฝีมือที่พวกเราได้ออกมาแสดงพลังร่วมกัน นะครับถึงแม้เขาจะไม่เอามาเป็นข้ออ้างหรืออะไรก็แล้วแต่แต่อย่างน้อยพี่น้องประชาชนได้แสดงพลังของพี่น้องว่าไม่เห็นด้วยกับคาสิโนแล้วและผมเชื่อว่าทัพแรกทัพหน้าที่ส่งเสียงเรื่องนี้คือเวทีแห่งนี้เวทีชมัยมรุเชษฐ์ จนเสียงเบา เบาเบามันกลายเป็นเสียงทั้งแผ่นดิน จากที่พูดแค่ชมัยมรุเชษฐ์กลายเป็น องค์กรต่างๆออกมาพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่เอาคาสิโน ดังนั้นเนี่ยถือว่าเป็นชัยชนะของพวกเราอีกชัยชนะหนึ่งครับ เดี๋ยวพบกันนะครับพี่น้องครับขอบพระคุณครับ